สวัสดีค่ะพี่น้อง Nookao พาพี่น้องมากินของเปรี้ยวเด้อมื้อนี้เด้อ คิดอยากกลางดึกค่ะพี่น้อง บ่ได้มีน้องเด้พี่น้อง แต่ว่าคิดอยากค่ะ คิดอยากกินของเปรี้ยวค่ะ เป็นเรดเคอเรนแช่แข็งไว้ค่ะพี่น้อง แช่แข็งไว้ตั้งแต่ปีกายนี่ล่ะพี่น้อง ค่ะ ต้นอยู่หลังบ้านเฮานั่นแหละพี่น้อง อันนี้ ลูกสีแดงค่ะพี่น้อง มึง ยั่วยวนนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลูกสีดำค่ะ มันจะเป็นสีแตกๆจักหน่อยนะพี่น้อง แต่ว่ากะแซ่บค่ะ นี่ก็จะเป็นพริกเกลือลาวๆเฮาค่ะพี่น้อง มาจวดๆนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ Nookao จะพาพี่น้องมากินของเปรี้ยวได้อมื้อนี้พี่น้อง กินกลางดึกได้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณอีก 10 นาที 5 ทุ่มค่ะพี่น้อง มึงบรรยากาศข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ มื้อนี้ Nookao จะพาพี่น้องมากินต้นอยู่หลังบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ต้นหลังบ้านที่หน่วยแดงนะพี่น้อง เรดเคอเรนค่ะ นี่ แช่แข็งไว้ค่ะพี่น้อง อันนี้แช่แข็งเอามาให้มือซื้อดอกพี่น้อง เหลือหลายอยู่เด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์สีดำค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นลูกสีดำค่ะ ลูกสีดำก็จะมีกลิ่นหอมๆ คือหน่วยอีหยังดอก Nookao ก็ลืมค่ะพี่น้อง กลิ่นจะหอมแต่ว่าบ่ค่อยเปรี้ยวค่ะพี่น้อง สำหรับหน่วยสีดำนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหน่วยสีแดงนี่ Nookao กะ ส่วนหน่วยสีแดง Nookao กะพาพี่น้องกินหลายหลายรอบแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวเฮามาจัดกันอีกค่ะพี่น้อง จวดๆค่ะ เฮาจะลองซิมลูกสีแดงก่อนนะพี่น้องเนาะ กินลูกสีแดงก่อนสลับกันค่ะ น้ำลายแตกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเอากล้องดีๆกัน นี่ค่ะ น้ำลายแตกค่ะพี่น้อง น้ำลายแตกค่ะ อีก 10 นาทีกะ 10 กว่านาทีกะจะ 5 ทุ่มค่ะพี่น้อง บ่นอนนะพี่น้อง มาเด้อ Nookao เอิ้นหมดทุกคนนะพี่น้องเด้อ นี่โรยพริกเกลือค่ะ มาเด้อ แต่เองมากินนำเขา นั่นแหละมี มากินจ้า ไกลๆเลยมื้อนี้พี่น้อง Nookao เอิ้นเบิดทุกคนนะพี่น้องเด้อ บ่ได้เอ่ยนามเด้อ แซ่บ ลูกสีดำเฮา ลูกสีดำเฮาจะแตกๆจักหน่อยพี่น้อง เอามาลองซิมลูกสีดำค่ะ ว่าผสมก็สมอยู่เลยพี่น้อง หอม ลูกสีดำจะหอมค่ะพี่น้อง ส้ม ลูกสีดำจะมีเม็ดเยอะกว่าลูกสีแดงค่ะพี่น้อง Nookao บ่ฮู้ว่าชื่ออิหยังกันแน่พี่น้อง ถ้า Nookao เว้าผิดกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอาสีแดงเข้าไป นี่ที่ย่าซื้อมาให้อีกต้นหนึ่งพี่น้อง สีแดงนี่แหละ ต้นนี้แหละที่ย่าเพิ่นซื้อมาให้ บักยมฝรั่งเฮาก็มีค่ะพี่น้อง บักยมฝรั่งเฮาก็มี เดี๋ยวถ้าเป็นลูกเดี๋ยวเฮาถ้ามากินนำกันนะพี่น้องนะ Nookao เอิ้นเบิดซุคนเด้อพี่น้องเด้อ น้ำคือจงเลี้ยงอยู่ มื้อนี้บรรยากาศข้างนอกเป็นอากาศหนาวๆค่ะพี่น้อง ขอเสีย ขอซดน้ำนะพี่น้อง เปรี้ยวเปรี้ยว คุณครูเพิ่นเหลียว <laughs> คุณครูเพิ่นเหลียวมึง แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ จะ 5 ทุ่มแล้วพี่น้อง มาเอากับ Nookao เด้อพี่น้อง มาเอาอยู่ประเทศฟินแลนด์เด้อ ผู้ใดอยากได้ ที่แพ็คใส่ถุงไว้ให้ค่ะพี่น้อง พี่น้องท่านใดที่เพิ่นอยากได้เนาะพี่น้องนี่ บลูเบอร์รี่ก็มีค่ะ เฮ้ย เผ็ดอะไรพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ Nookao กะคืออยากกินของเปรี้ยวค่ะพี่น้อง ก็เลยชวนพี่น้องมาลองซิมนำกันค่ะพี่น้อง ว่าลูกดำกับลูกแดงอันใดแซ่บกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ สรุปแล้วแซ่บทั้งสองค่ะพี่น้อง ส่วนสีดำเพิ่นก็จะมีกลิ่นหอมค่ะพี่น้อง มีกลิ่นหอม แต่ว่าบ่ค่อยเปรี้ยวปานใดค่ะ เชิงไปแบบเม็ดเยอะพร้อมค่ะพี่น้อง เม็ดเพิ่นจะเยอะกว่าสีแดงค่ะพี่น้อง ส่วนสีแดงกินคล้ายๆสตรอเบอรี่ค่ะพี่น้อง จะออกเปรี้ยว แต่ว่าจะออกเปรี้ยวกว่าสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่อยู่ในตู้ก็มีค่ะพี่น้อง แต่ว่า Nookao บ่ได้เอาออกมาค่ะ คืออยากกินสองอย่างนี้แหละพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นหยังดอก Nookao ก็คิดฮอดพี่น้องชาวยูทูบเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ บรรยากาศดึกๆค่ะพี่น้อง จะ 5 ทุ่มแล้วค่ะ ก่อนจากกันค่ะพี่น้อง Nookao กะกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะ ที่เข้ามารับชม Nookao ทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้อง ทุกคอมเมนต์มีความหมายให้กำลังใจ Nookao แล้วก็ ให้ Nookao มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ก่อนจากกันเนาะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วค่ะ ซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Nookao ค่ะพี่น้องซอยเป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะอยู่แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ คนบ่มีคอ สำหรับคลิปนี้ Nookao กะบ๊ายบาย นอนหลับฝันดีค่ะนอนหลับฝันดีเบิดสุผู้สุคนนะพี่น้องเด้อบ๊ายบายค่ะ